รูด10ตัวแต่ตัวที่ผมชอบเด่นๆก็อยู่ไม่กี่ตัว ด้านนี้จะเป็นตัว
ครับ
ที่ชอบ ครับฝั่งนี้จะเป็นตัวรองฝั่งนี้จะเป็นตัวรองนะครับอยู่ประมาณนี้
ครับ
ยังไงก็ต้องรูด8หลัก10อยู่แล้ว นะครับ ใครจะฝันอะไรก็แปลไปแต่ผมจะอาจารย์แม่เป็นหลัก และแปลปกเป็นหลักอยู่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ด้วย อันนี้เป็นตัวที่น่าคิดก็เลยเขียนไปถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ในเป้าสายตาอยู่ พูดมาหลายวันแต่เราไม่ได้เขียนสักที
ครับ
วันนี้ก็เลยเขียนให้ดู
ครับ4 8 6
คือคงไม่หนีอาจารย์แม่นะครับคงไม่หนีอาจารย์แม่ อยู่ประมาณนี้ ผิดนี้ผิดหน่อยก็อยู่ในอาจารย์แม่ผมว่าตัวเลขงวดนี้
ครับ
แต่ส่วนตัวผมต้องยืนยันไปที่8หลัก10
8หลักสิบ
เรา จะเฉพาะเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1นะ อยู่หลัก10ซึ่งว่าเราต้องวัดไปแล้วเมื่อกี้มา08แล้วก็ต้องเชื่อม8เชื่อม8จะ8อะไรก็ว่าไปแบบนี้
ครับ
ของเรา
มันก็จะมีตัว8เด่นหน่อยคือ ตัวเบิ้ลก็น่ากลัวเหมือนกันนะ88ก็น่ากลัวหายทั้งปีแล้วนะเบิ้ลนะ88ได้
มันก็ได้
มันมีที่มาที่ไปไม่งั้นผมไม่วาง8หลัก10หรอก มันต้องมีที่มาที่ไป นะครับผมก็กำลังทำตำรายัง เก็บรายละเอียดยังไม่หมดอยู่ นะครับคนสั่งมาเยอะแล้วล่ะ ก็ไว้ไปประกอบการเรียนการสอน
อืมครับ
ใครที่ชอบแนวนี้นะมันมีที่มาที่ไปแล้วก็จะเริ่ม ไปประกอบไปนั่งดูเองมั่งคิดเองมั่งบางครั้งก็คนที่คิดใหม่ๆอาจจะได้3ตัวนะ
ครับหนังสือ
ส่วนมากเพราะว่า แนวทางบางครั้งก็ไปชนเอาตำตาพอดีไปตำแบบมองไปมันจะโดนนะ มันก็อาจจะได้3ตัวเลยอ่ะคนที่หัดคิดใหม่ๆนะ
ครับ
สำหรับ บอกเป็นการ คือตามที่ผมเคยเจออ่ะ คนที่คิดใหม่ๆจะเจอ3ตัว จะเจอ3ตัวบ่อย ครับอยู่ประมาณนี้8ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วละ8ไม่หลุด ฝันดีใช่ไหม82 83 85 52จะลองดูจ้ะ หรือว่าเข้าเป้าอยู่ในอาจารย์แม่หมดเลย
ฝันได้เก็บเห็ดด้วย
เก็บเห็ด5 6 7จับคู่ น่าจะออก65มั้ง
ได้ใส่แหวน
ครับ อืม
แหวนนี่ไป อะไรนะ การเกษตรแล้ว
อืม
แหวนไปการเกษตรแล้ว
ไปออมทรัพย์การเกษตรแล้ว
คนท้องก็ไปการเกษตรแล้ว
ไปแล้วนะครับสำหรับ
อืม
ก็นี่แหละเลขเริ่มจะแยกโซนไปแล้วเริ่มคนที่ฝันล็อตแรกจะไปทางนู้นแล้ว ครับ
อืมครับ
ก็ออก004มั้งถ้าจำไม่ผิด กับอะไรนะอีกตัวนะ ลืมแล้วเนี่ย96ไปแล้วไปแล้ว
004กับ96ว่ะลุงป๋องการเกษตร
ไปแล้วไปทาง ออมทรัพย์การเกษตรนั่นละไปแล้ว
ครับ
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ทีนี้ก็เหลือตัวเน้นๆทาง รัฐบาลนะตอนนี้เหลือตัวเน้นๆทางรัฐบาล
รัฐบาล วันนี้วันมาฆะบอกวันนี้
วันมาฆบูชา
อ๋อวันเขากีวันเขากี
เรามาวัดว่า ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ว่า บุญเราจะถึงหรือเปล่า
ครับ
วัดกันตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกผมไม่รู้แต่ว่าผมวัดว่าการคำนวณของเราบุญเราจะถึงหรือเปล่า ถ้าบุญถึงผมว่าน่าจะมีลุ้นนะบุญถ้าบุญเรา ที่เราก็พูดไปตามตรงนะรู้ก็บอกไม่รู้ก็ไม่บอก
ครับ
รู้เท่าที่รู้ มันก็น่าคิดอยู่ถ้าบุญเราถึงว่าวันนี้ก็น่าจะ ถ้าเกี่ยวกับฝันผมว่ายังไงก็แปดก็ต้องมา
อืมครับลุงป๋อง
ผมฝันว่าเกี่ยวกับปูนยังไงแปดก็ต้องมานะครับ
ผมว่าได้แบงค์พันสามใบครับลุงป๋อง
ฝันเกี่ยวกับเงินไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้า ตีเป็นหวยก็น่าจะเกี่ยวธนบัตรมีเลข4
อืม
3,000ก็ เงิน 3,000 ก็3 กับ 0ก็น่าจะไปเกี่ยวกับธกส.ไปแล้วล่ะ
ออกธกสไปแล้ว 0330
จ้ะประมาณนั้น นะครับคงจะไปทางนู้นหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ สามชุด
ตามบัตร นะครับมันประมาณนี้นะเพราะว่าคนบ่งบอกผมเคยฟัง FC ฝันเยอะๆ ฝันกันเยอะๆส่วนมากจะไปลง พวกออมทรัพย์การเกษตรประมาณนี้ เราก็ไม่มีอะไรมากนะ
ดึงเลยพอด
วันนี้น่าจะไปสายตรงนะครับ สายตรงไปเลย รูด80ตัวไม่พลาด พอไปวัดไปวากับเขาได้นะครับรูด8เลยบนนะ8อยู่หลัก10นะครับ ดังนั้นแล้วแต่ว่ากันไป ระฆังมันเกี่ยวกับเลข0ล่ะ
ระฆัง
ระฆังอยู่ในวัด ระฆังดังกังวาน ตามผมก็ไม่เคยแปลแต่ว่าตีระฆังตามรูปทรงเขาจะน่าจะปากบานๆกลมๆแล้วมันน่าจะมี0ผมน่าว่าน่าจะไปออมทรัพย์แล้วล่ะ น่าจะไปออมทรัพย์การเกษตรแล้วล่ะ ผมที่ฝันเกี่ยวเลขตัวนี้น่าจะไปออมทรัพย์การเกษตรแล้วล่ะ ฝันเห็นระฆังใหญ่ ผมน่ะฝันเห็นแป้นไง8ก็ต้องมาไม่งั้นก็8 2ตัวก็ต้องซื้อ82ด้วย นี่เป็นหลักการนะตามหลักการเลยนะนี่ ปลาช่อนกับ8แล้วจะ78ได้ตกเบ็ดนะ
คุณกาญจนาฝันว่าไปตกเบ็ดได้ปลาตัวใหญ่มากเลยลุงป๋อง
เบื้องต้นก็78ไปก่อนละลองพื้นไปก่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย
1,700 1,780
มีแต่ภาษาอังกฤษทั้ง
1,780คุณกาญจนา น้อง
7
แกที่ตายไปแล้วราคาลุงป๋อง ตอนตายอายุ53ก็แล้วแต่บุญนะนี่เรื่องฝันเห็นเครือญาติบางครั้งก็ให้ไปตักบาตรทำบุญ แล้วก็เกิดพศอะไรหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ไม่จะออกพศ นะครับอยู่ประมาณนี้นะไม่อยากให้เสียเยอะ ไปฟังคนนั้นฟังคนนี้ตัวเลขมันเยอะไปมาจับประเด็นไม่ถูก นะครับก็ไปหลงทางไปแบบนี้ก็คือมันเสียเยอะเลยล่ะ นะครับอยู่ประมาณนี้ เอารู้น้อยๆเสียน้อยๆนี่ล่ะถูกก็ถูกได้เยอะไปเลย2ตัวหมุนหนึ่งครั้งก็อยู่ประมาณนี้ บนนี่คือให้8หลัก10ก็รูดไปเลยรูดไปเต็มๆเลย8 7 8 8ได้คือ8ให้อยู่หลัก10
โชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะลุงป๋องขอ
จะอีกรอบบางคนข้องใจนะ
ดูตัวเลขหน่อยยังข้องใจอยู่
10 เอาแบบ
<laughs> นี่เด้อ นี่นะครับ
นี่แหละ ถือว่าให้เยอะนะ
ใช้ได้ใช้ได้
10 ตัว10ตัว
ใช้ได้
สุดยอดสุดยอด
แต่ไปหน้าเดียวนะไปหน้าเดียว
เลขสวยด้วย
เออเลขสวยด้วย
8008ยังเหลือนั่น
เยอะเลยเหรอ80เยอะเลยนี่ เอาใบหนึ่งไว้เอา
เอาใบหนึ่ง
เนี่ยนะ
เอาใบหนึ่งเลย
เออเอา
เห็นโชว์แล้วเอาเลย
เลขตัวเก่าออกได้เลขตัวเก่าออกได้
เอา ครับ นี่
เป็นกี่ใบ
สองใบ
จ้ะ
8008
ฝันบางครั้งก็หลอกบางครั้งก็จริงนะครับ
ไปยังกี่
แต่ก็เฉลี่ยดูแล้ว หลายอย่าง
ว่า
ตัวนี้ก็ไม่อยากพูดให้เป๋อะไรคือไป ชี้ช่องไปที่เดียวคือไปที่เดียวเลย ถูกก็ถูกไม่ถูกเรางวดหน้าเราก็หาใหม่ แต่ทุกอย่างที่เอ่ยที่สร้างมามีที่มาที่ไป นะครับอยู่ประมาณนี้ ครับสำหรับคนที่ตอนนี้ผมกำลังปรับปรุงตำราอยู่ ก็ FC สั่งมาเยอะแล้วล่ะ สั่งมาเยอะแล้วผมยังบางครั้งบกพร่องนิดหน่อยก็เดี๋ยวแก้ไขก่อนอีกประมาณสัก หวยออกเสร็จจะเริ่มส่งแล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็จะทำได้
ตำราคัมภีร์
ฝีมือตัวเองล้วนๆเลย เป็นสิ่งที่พอใจมาก
<laughs> ลุงป๋องนี่ใช้ iPhone เกิดประโยชน์มาก
ใช้ iPhone เกิดประโยชน์สมราคาเลย
<laughs> สมราคา
คนแก่เนาะพิมพ์ไปมาตกหล่นมั่งก็แก้ไขไปเรื่อยๆถือว่าประสบความสำเร็จเพราะหนึ่งการพิมพ์มันจะช่วยกับ
ใช้ ใช้ iPhone พิมพ์ ครับ อืม
เราจะจำตัวเลขได้ด้วย
อ๋อ
ผมส่งไปให้คุณอะไรนะ อรนิตอยู่ที่ เกาหลีอ่ะ
อ๋อครับ
ขนาดส่งไปเป็นพิมพ์นะแต่แกไปลอก ใส่สมุดเลย
เขียนใหม่อีก
ก็เพราะว่าหนึ่งเพิ่มความจำมันจะเพิ่มความจำตัวเลขอ่ะ
อ๋อ ครับ
ให้เราแล้วเรามองอะไรจะคิดได้ด้วยตัวเองต่อไปผมวางว่า
อืม อืม
FC จะต้องเป็นอย่างนั้นคิดได้โดยตัวเอง
ครับ เหมือนเป็นเด็กเขียนตามครูบอก
โดยที่ไม่ต้องไปง้อคนนะครับเรื่องหวย
ครับ
อาศัยตัวเองเลยอยู่ประมาณนี้แนวทางที่ผมวางไว้
อืม
สำหรับคนที่ตามแนวทางของผมคือจุดประสงค์คืออยากให้ช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อครับ
คิดได้ด้วยตัวเองและตัดสินใจด้วยตัวเอง
ถ้าเขียนไปเขียนไปมันจะจำได้
ผมอาจจะเป็นไกด์ให้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าฝึกเข้า เมื่อวานผมบอกแค่พศตอนนี้ FC ก็เริ่มไปเป็นแล้วจับประเด็นถูกเลยผมบอกแค่พศอย่างเดียวนะ
อืม
เป้าไปอยู่ที่พศ38
อืม อืม
FC รู้เลยไปแล้วตอนนี้แต่ผมยังไม่
คิดได้ไปเลย ลุยเลย <chuckles>
FC ที่ตามผมประจำแล้วก็มีคัมภีร์แล้วรู้สึกว่าจะไปได้แล้ว
ครับ
แต่ขณะนี้ผมก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าเราเป็นคนชี้พงให้กระรอกอ่ะ
อืม
ก็พอเท่าที่จะทำได้ ถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่งเพราะแนวของผมมันจะเป็นแนวนี้
ครับ
ถ้าถูกคือโป๊ะไปเลยไม่ถูกก็ผิดไปเลยแต่นี้เราตัดสินใจเอง
อืม
นอกนั้นก็ให้ FC ตัดสินใจว่าจะออกไปทางไหน แต่เราจะชี้พงให้กระรอกอยู่ประมาณนี้
ครับ
ครับ อ๋อ คือฝันก็เอาแล้วแต่ตามคือฝันไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากซื้อตามที่เราฝัน ถูกผิดกันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดา ไปนั่งดูคนฝันประมาณสัก 20-30 คนมันก็ไปคนละเลขแล้ว
อืม
ยากที่จะมากอดตัวเดียวกันถ้ากอดตัวเดียวกันส่วนมากก็ไม่ถูกอยู่ประมาณนี้ ไปออกตัวหลบๆอยู่คนเดียวอ่ะ
อืมครับ
ร้อยคนอาจจะฝันแม่นแค่คนเดียวอยู่เดี๋ยวประมาณนี้ความจริงคือประมาณนั้น คือการฝันผมต้องไปแยกเข้ากลุ่มและไปแยกเข้าบันไดว่า ในรูปปกจะเข้ากันได้ไหมแล้วก็บันไดเราจะไปได้ไหมมีประมาณนี้ผมต้องแยกไปแบบนี้ แล้วมันจะได้ของที่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มาก นะครับ ไม่ถูกไม่ถูกคือไม่ถูกไปเลย
ไม่ถูกเราก็หาใหม่
นะครับงวดหน้าเราก็หาใหม่
ครับ
ไม่ถูกแต่ละครั้งมันเป็นบทเรียนสำหรับเรา
ครับ
เรารู้ว่าเราพลาดตรงไหนผิดตรงไหน ผิดตรงไหนเรารู้แล้วก็แก้ไขงวดต่อไปแบบนี้มันก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าจะพูดให้ฟังว่าเรื่อง การที่ผมไม่ง้อคนเรื่องหวยเพราะอะไร พอไปขอเขาก็ไม่ได้เขาได้เลขดังมาเขาก็ไม่ยอมบอก
อืมครับ
ถามคนฝันฝันดีแต่เขาก็ไม่บอกยอมบอกเพราะว่ากลัวเลขเคลื่อน
อืมครับ
ในเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราจะถูกหวยผมก็เลยไปศึกษา ดูว่า ทำยังไงเราจะได้ เราจะได้ตัวเลข
อืม
ที่มันถูกอ่ะ ก็นั่งดูมา12 13 ปีหรือ15 ปีเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าจะ มีภูมิขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็รู้อะไรบ้าง
ครับลุงป๋องนี่เป็นคนแรกและคนเดียวนะในประเทศไทยนี่ที่แปรปก
นะครับเป็น
แปรปก
น่าจะเป็นเจ้าแรก
ครับ
นะครับ ที่แปลปก นะผมน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมยังไม่ได้ออก YouTube ผมก็แปลปกอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แปลส่วนตัวเพราะว่ามีคนจีนมาบอกว่าให้ดูที่ปกนะผมก็ถูก44เลยอะ รถ2 คันผมตี44ก็ถูกเลย นะครับ อ๋อบนนะบอกผม8 หลัก 10ไม่รู้ออกกำลังกายเป็นยังไงผมไม่รู้นะ แต่รู้ว่ามี8 หลัก 10จัดไป นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับรู้แค่นั้นแต่อย่างอื่นผมไปไม่เป็นนะผมซื้อได้แต่ลอตเตอรี่ คืออยากถูกอะอยากถูกมากเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะ FC ผมก็อยากถูกเหมือนกัน คืออยากมีโชคมีลาภเนาะ พอดีกำลังทำบ้านก็ไม่รู้จะบุญเราจะถึงหรือเปล่าอันนี้เป็นการคาดเดา คือเกิด สิ่งที่ห่วงคือเพราะว่าเรียกปูมาเป็นคู่ แล้วเบิ้ลไม่ได้ออกนานแล้ว เบิ้ลที่ไม่ได้ออกนานคือ88เนี่ยถ้าเขามาเขาจะมามีเบิ้ลมาแทรกอยู่สักงวดหนึ่งแบบนี้เวลา8โผล่ คือเบิ้ลทั้งปีที่ผ่านมาไม่ออกเลยนะเบิ้ล นะครับนี่ก็ห่วงไปประมาณนี้ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือเปล่า ไม่รู้นะมุมมองคือปู2 ตัว ถ้า882 288 822ก็แล้วแต่282ก็ว่าไปนะครับ ตามโจทย์ลูกปูก็มีแค่นั้นเอง
ตาซื้อ595020หน้าตา หน้าตา
เป็นลักษณะไหน
ครับ
สมมติว่าผมบอกว่า82มันก็ต้องมี882 2 282อะไรไปประมาณนี้สมมุติว่านะคุณได้ฟัง ไม่ทัน ไม่มีอะไรนะเป็นโบชัววางไว้แล้วถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง นะใครจะชอบยังไงแต่ผมบอกว่า8บน8หลัก 10นะ อยู่ประมาณนี้อาจจะสลับตำแหน่งแล้วแต่ นะครับอยู่ประมาณ โอเคเนาะน่าจะแคปทันนะประมาณ
8หลักสิบ 8หลักสิบ
โอเคละ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ